ราคาที่อันขายปกติเนี่ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท ขอให้ดูในคลิปวิดีโอนี้มา อันเอาเนี่ยทิ้งเลย ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะ ขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสน Subscribe นะครับ ออกมาในเดือนสุดท้ายของปี หกเจ็ด พอดี ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆทุกท่านมากนะครับ วันนี้อันจัดให้เอารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง มาหั่นราคาต้อนรับในช่วงก่อนปีใหม่นี้ ใครที่กำลังหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกลับบ้าน มาดูในคลิปอันตอนนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะจะเป็น MU-X โฉมตัวปัจจุบันนะครับ หรือเราจะบอกว่าก่อนปัจจุบันดี งั้นอันขออนุญาตเรียกว่าเป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วอันเอาตัวไมล์ สามหมื่น โลมาแนะนำให้ดู เพราะนั้นอย่างอันดับแรกเลยนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยเหลือแน่นอน มันให้มาเนี่ยก็คือ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมๆ ไม่มีประวัติในการชนมาแน่นอนตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศ MU-X นี่ถือว่าเป็นตัวรถที่น่าใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลบล็อกใหญ่ หรือตัวดีเซลบล็อกเล็ก มันสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในระยะทางสั้น หรือจะเป็นในระยะทางไกลนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างด้านหน้าเนี่ยโลโก้จะเป็นแบบโครเมียมด้านบน แล้วก็เขี้ยวกระจังหน้าจะเป็นชิ้นเล็กสองชั้นแบบนี้ ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมี Daytime Running Light มาให้ ตัดหมอกนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ MU-X ตัวนี้เนี่ยอันขายมาทุกรุ่นย่อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Luxury Elegant Ultimate เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะจำกันได้แล้ว คือในรหัสตัวนี้มันจะเป็น อาร์ แซด สี่ อี ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ กับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด มีโหมด Shift Up Shift Down ติดตั้งมาให้ ตัวนี้เนี่ยคือไส้ในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ รถ Isuzu เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะทำให้เพิ่มพละกำลังหรือว่าตัวแรงม้าเนี่ยได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเซตเทอร์โบ แก้ไส้ในหัวชงหัวฉีดไล่คงไล่ข้างใส่กงใส่กล่อง พวกนี้คือมันสามารถที่จะทำได้หมด เพราะนั้นถ้าเกิดโดยส่วนตัวอันจะมองรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นแบรนด์หลักแบบนี้อันจะมองในสองมุมหนึ่งนั่นคือรถแต่งสวยสองนั่นคือรถทำเครื่อง แต่ของเราเนี่ยคือมันจะเป็นในออกแนวที่เป็นแบบ original หรือว่าเดิมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าต้องการเอาออกมาในสภาพที่ใกล้เคียงกับให้ลูกค้าซื้อ ให้มันเป็นเหมือนกับมือหนึ่งมากที่สุดนะฮะตรงนี้นะครับก่อนส่งมอบเนี่ยมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างอันจัดการ clearance ให้หมดฟรีนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเดิมแบบนี้ไส้ในเนี่ยหรือตัวกำลังอัดเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็พวกโครงสร้างเนี่ยนะฮะหัวนงหัวน็อตเนี่ยเดิมหมดนะครับรอยตะเข็บด้านข้างหนึ่ง สอง สาม สี่ฝั่งนู้นก็ต้องเป็นตัวสี่เหมือนกัน และก็จะมี แปะสำหรับตัวแผ่นเพจมาให้นะฮะ ตัวนี้นะครับอันยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นรถเดิมทุกจุด แล้วก็ warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่ ถ้าเกิดพี่ๆบางท่านเนี่ยต้องการที่จะซื้อ MU-X ตัวนี้ อันต่อ warranty ศูนย์ให้เหมือนเดิม ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ คือเราต้องเข้าใจบริบทปัจจุบันตอนนี้ก่อนว่า การ service เหมือนกับการออกรถมือหนึ่งเนี่ย แล้วต่อระยะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล มันไม่ได้เหมือนอย่างสมัยก่อนนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยออนไลน์คือมันเข้าถึงกันได้หมด ในเรื่องตัวการ service มันก็มี call center ในการรองรับ เพราะนั้นราคามันไม่ได้แพงกว่าการทำร้านด้านนอกเลย แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันต้องทำเนี่ยมันอาจจะมีเยอะกว่า เช่น การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว สองพวกแบบอย่างพวก solenoid หรือว่ากรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องอะไรแบบนี้ มันสามารถที่ทำจากในศูนย์ป้ายแดง ISUZU ได้เลย แล้วถ้าเกิดอย่างหมดไปแล้วในส่วนของระยะประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวสังเคราะห์ล้ออย่างดี ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น สามารถไปเริ่มที่ สองหมื่น โลอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างตัวด้านข้างเนี่ย เส้นสายดีไซน์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ใน step ของเดิมหมด นะฮะพวกคิ้วซุ้มล้ออะไรแบบนี้ไม่ได้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติม หรือเป็นการงัดซุ้มขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นของเดิมเลยนะครับ ส่วนตัวล้อเนี่ยสำหรับ Elegant เนี่ย จะเป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด ตัวนี้ยางที่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวยางปี ยี่สิบเอ็ด ของ Bridgestone หรือเรียกแบบนี้ดีกว่า เป็นตัวยางเดิมติดรถ มันให้ความเข้าใจรู้สึกที่ง่าย สำหรับ MU-X เนี่ยตัวตั้งแต่ Dionic ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิส ข้างหลังก็จะเป็นตัวดิสหมดแล้วเรียบร้อย รถในตระกูลเนี่ยมันเป็นรถที่น่าซื้อครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ออปชั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบฟู่ฟ้า หรือว่าหรูหราอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในช่วงประวัติศาสตร์ของเก่าเนี่ย ไม่ว่าจะเริ่มมาจาก MU เซเว่น มาเป็น MU-X ตัว Euro โฟร์ แล้วก็มาเป็น The Onyx แล้วก็มาเป็นตัวก่อนปัจจุบันแบบนี้ ทุกรุ่นเนี่ยมียอดขายที่ดี แล้วก็เป็นตัวรถที่น่าใช้ตลอดเวลานะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้าง ส่วนใหญ่สังเกตไหมฮะ มันจะเป็นหลอด แอล อี ดี หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตัวไหนที่ใส่มาเป็นตัวหลอดแบบธรรมดาแล้ว เฉพาะอย่างตัวเกรดเริ่มต้น เดี๋ยวในส่วนของภายในคอนโซลหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ คิ้วกันสาดมีการติดมาแล้ว แหลกหลังคาก็มีการใส่มาแล้วเรียบร้อย ตัวแหลกหลังคาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นของเดิมติดรถเนี่ย มันจะมีการรองรับน้ำหนักที่ดีกว่าของแต่งเพิ่มนะ สำหรับในส่วนตัวอันมองคิดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในแนวออกแบบแคมปิ้ง แคมปิ้งจ๋าๆเลย มันเป็นอุปกรณ์โดยเฉพาะของมันเจาะจงเนี่ย อย่างเช่นการใส่เต็นท์ พวกแบบจักรยาน มอไซค์วิบาก หรือเรือแกงกะลูอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดมันเป็นแบบอุปกรณ์เฉพาะในการแต่งรองรับน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลขึ้น แบบนั้นก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าปกตินะครับ แล้วก็ ตัวมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียม และเบ้ารองมือก็จะเป็นของตรงรุ่นเลยนะฮะ บันไดข้างมีมาให้ แล้วก็คิ้วชายขอบกระจกด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยดันให้ดูตอนนี้นะครับ ตอนที่สองเนี่ย MU-X เนี่ยในอันดับแรกเลยตัวเบาะ ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวพิเศษ มันจะเป็นเบาะหนังครีมชามัว แล้วก็มีมือจับเสาบีมาให้ อันขออนุญาตนะฮะ ขึ้นไปนั่งให้ดูสักนิดหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยการที่รถตัวสูงแบบนี้หรือรถใหญ่ๆแบบนี้มีตัวมือจับเสาบีมาให้เนี่ยตรงนี้คือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็จะมีที่ห้อยของ เป็นพวกถุงน้ำถุงนู่นถุงนั่นถุงนี่อะไรพวกนี้ห้อยจากตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็สำหรับตัวเก๊ะคอนโซลกลาง ตรงนี้เนี่ยคือจะมีตัวช่องเสียบไฟมาให้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ยู เอส บี นะฮะด้านบนด้านล่าง ส่วนสำหรับตัว เอ ซี เนี่ยอันนี้คือเสียบไฟบ้าน เป็นพวกแบบเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กมือทงมือถืออะไรอย่างพวกนี้คือตัวนี้ได้หมดเลย เป็นแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองสองศูนย์ วี แล้วก็ การเปิดแอร์ตอนที่สองเนี่ยปรับระดับได้จากตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟตอนที่สองแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรายังไม่ได้มีการเปิดคอนโซลหน้าเนี่ยตัวแอร์ตอนที่สองเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเรากดใช้งานจากตัวคอนโซลหน้าก่อนนะฮะซึ่งมันจะมีตัวปุ่มของมันเองอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เบาะถามว่าปรับเอนได้ไหม เอนได้ฮะ ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งเมื่อกี้เนี่ยนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะรู้สึกว่าแบบหลังตรงไปหรือเกร็งหลังเยอะไปนิดนึงเราก็ปรับเอนให้มันพอดีกับสรีระหรือว่าให้พนักพิงหลังเราเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายในการเดินทาง ตรงนี้ก็สามารถปรับเอนได้แบบนี้เลยส่วนในเรื่องของศีรษะและก็ช่วงหัวเข่าอะไรพวกนี้ถ้าเกิดอย่างในครอบครัวมีผู้สูงอายุตรงนี้หายห่วงเลยเพราะว่ารถมันใหญ่มันนั่งได้สบายอยู่แล้ว นะครับเราอาจจะมากังวลกันในเรื่องตัวภายในเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นน้อยมากแต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะมองในเรื่องสรีระก็คือความสูงในการขึ้นลงโดยสารของตัวรถแบบนี้แต่คราวนี้เนี่ยคือมันมีตัวเสาเสา B เนี่ยมีมือจับมาให้อันนี้ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากพอเวลาขึ้นลงรถเอนนะฮะหรือว่ารถขับด้วยความเร็วก็สามารถที่จับอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ได้หรือว่าเป็นตัวมือโหนด้านบนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดตัวเบาะเนี่ยมันพับได้อยู่แล้วนะครับตอนสองนี่ก็จะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบ แล้วก็พวกกระจงกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยเริ่มมาจากตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเป็น Coolmax เหมือนกันหมดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยตามมาดูด้านท้าย ถ้าเกิดด้านหน้าเซ็นเซอร์สี่ด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สี่จุดเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ย ไฟโฉมเนี่ยสวยยอมรับเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นในลักษณะเหมือนแบบตาจ้องมองนะพอเวลาเราขับต่อด้านท้ายอ่ะตัวนี้มันมีของแต่งด้วยนะเขาว่าน่าจะทำมาเป็นแบบถ้าเกิดของเดิมเนี่ยเป็นโคมใส แต่ถ้าเกิดของแต่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวรมดำและดุมากนะครับอันนี้ก็ไฟเบรกจะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี การเปิดฝาท้ายเนี่ย control ได้สองตำแหน่ง หนึ่งนั่นคือจาก manual กดจากตรงนี้ได้เลยส่วนถ้าเกิดอย่างที่สองคือคอนโซลภายในนะครับหรือว่าเป็นตัวคอนโซลหน้าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างถามว่าปรับระดับความสูงได้ไหมปรับได้เหมือนกับตัว Fortuner แล้วก็อาจจะทำตรงนี้ดู แรงหนีบนะครับอันนี้นะ มีตัวกันหนีบให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่อันปิดลงก่อนเดี๋ยวค่อยปิดขึ้นอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะเป็นการเปิดอ่านี่การเปิดแบบนี้ นะครับก็สามารถ control ได้สองอย่างสำหรับคนที่อาจจะ สรีระเล็กกว่านี้เราก็สามารถปรับระดับให้ฝาท้ายเนี่ยมันต่ำลงมาได้นะครับอันนี้ก็คือความอเนกประสงค์แล้วก็พวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้ตัว MU-X เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยน่าซื้อมากยิ่งขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ในนามของผู้บริโภคต้องการแบบนี้กันเยอะมากๆนะครับอันนี้คือจะเป็นตัว body รอบนอกเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยอันยังไม่ได้พาดูภายในเดี๋ยวอันพาไปดูภายในตามมันมาดูเลยครับ โอเคฮะเดี๋ยวอันพาเข้ามาดูภายในครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดผ้ามาก่อนเดี๋ยวเสียงเข้านะตัวนี้เนี่ยภายในเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะปิดไฟหน้าก่อนนะครับจะได้เห็นตัวจอแบบชัดๆสิ่งที่ Elegant มีการใส่มาให้เนี่ย นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ Bluetooth แล้วก็จะมี Android Auto กับ Apple CarPlay แล้วก็พวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม คือรายละเอียดของตัวรถเนี่ยมันยังไม่มี Apple CarPlay เห็นไหมฮะ เพราะนั้นอย่างของตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการโหลดหรือว่าติดตั้งเพิ่มเติม คือถ้าเกิดอย่างปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอาตัวจอ รถไปอัปเดตได้ไหมสามารถอัปเดตได้ หรือไม่งั้นเนี่ยเราสามารถทำเองได้นะครับ แต่อุปกรณ์ที่ต้องมีเนี่ยนั่นคือโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็โหลดไฟล์จากตัวในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์มาใส่อยู่ใน ยู เอส บี และเอามาเสียบใส่กับตัวรถอีกหนึ่งทีนะฮะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นวิธีการยุ่งยากนิดนึง แต่สามารถที่จะอัปเดตเป็นตัวซอฟต์แวร์เพิ่มเติมได้ อันนี้มีการไปดูข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของเนี่ยสองชั้นแบบนี้นี่นะฮะพวกหนังสือคู่มงคู่มืออะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมด ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องให้ดูตรงนี้ด้วยนั่นก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลัง อันนี้ก็จะมีเป็นตัวเส้น guideline มาให้นะฮะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเวลาถอยจอดนะฮะหรือว่าจอดบนบนห้างเข้าในซอยอะไรพวกนี้มันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยังมีกล้องมองหลังที่มันดีกว่าอย่างตัวที่ไม่มีเนี่ยมันจะได้กันในเรื่องของอุบัติเหตุในการที่จะเกิดขึ้นตอนนั้นได้เยอะมาก ส่วนแอร์เนี่ยให้มาเป็นแบบ auto dual zone อันนี้ก็เหมือนกับตัว Ultimate นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กอยู่ด้านล่าง ตัวฐานคอนโซลเกียร์เนี่ยจะมีเป็น parking sensor เปิดปิดได้ ตัวนี้ก็จะเป็น auto start stop แล้วก็ฝั่งนี้ใช้เครื่อง control กับตัวช่วยลงทางลาดชันจำกัดความเร็วให้ ส่วนอันนี้เนี่ยเบรกไฟฟ้ากับตัว auto brake hold ถ้าเกิด auto brake hold เราใช้งานเนี่ยก็ยังเคยมีการบอกไปก่อนหน้านี้ คือต้องคาดเข็มขัดนิรภัยอ่ะเดี๋ยวลองคาดให้ดูนะ อ่ะแล้วเรากด auto brake hold ถ้าเกิดไฟมันโชว์แบบนี้แสดงว่า auto brake hold เนี่ยคือทำงานได้ ไอ้พวกนี้อันคงไม่ต้องอธิบายเนาะเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัว auto brake hold เนี่ยมันทำงานก็ต่อเมื่อ อ่าตอนที่รถติดไฟแดงมันจะเหมาะสำหรับตอนนั้น แต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเอา belt ออกเนี่ย จบแล้วเบรกมือขึ้น auto brake hold ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะระบบเบรกมือทำงานทันที เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตัว เค พี อันนี้เป็นตัว auto brake hold นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ตรงนี้ก็ฝั่งซ้ายมือมัลติมีเดียหมดเลย ระบบความเสียงจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ต่อกับตัวบลูทูธหรือ Android Auto กับ Apple CarPlay ส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัว Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบธรรมดานะครับ แล้วก็สำหรับฝั่งนี้ก็จะมีตัวเปิดแอร์ตอนหลังกับคอนโซลการเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะ จะลองกดเปิดจากตรงนี้ดู ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถเนี่ย แบบไม่ได้มีการล็อกรถเนี่ยเปิดได้ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือและถ้าเกิดเราจะปิดก็สามารถกดปิดจากตรงนี้ได้ มันอาจจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพ่อบ้านเนี่ยนั่งรอศรีภรรยาหรือคนรักอยู่ในรถเนี่ยพอเวลาเขาเดินถือของมาอะไรแบบนี้เราก็สามารถช่วยเขาลดแรงในการถือได้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ที่บังแดดก็จะมีกระจกแต่งหน้าแล้วก็ไฟแต่งหน้ามาให้ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดยังเป็นตัวขับสี่เนี่ยมันจะมีการบอกรายละเอียดอยู่ด้านบนตรงนี้อันนี้คือในนามของเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ไงมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับคราวนี้ขออนุญาตลองขับไปดูนิดนึงตอนนี้นะเบรกมือไฟฟ้าทำงานอยู่อันเลื่อนมาที่ตำแหน่งตัวเกียร์ดี เบรกมือไฟฟ้าจะไม่หายไปเองนะครับเราต้องกดนะ เพราะว่าอย่างบางตัวเนี่ยคือมันจะหายไปให้บางตัวคือมันจะไม่หายไปให้ต้องกดเองนะครับอันนี้นะลองขับดูนิดนึงอ่านะ ส่วนเบาะฝั่งอันขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับถ้าเกิดยังใช้งานจริงเนี่ยต้องปรับตัวเบาะให้มันสูงขึ้นกว่านี้นิดนึงเพราะว่าในระดับสายตาเนี่ยมันจะได้เห็น feel หรือว่าวิสัยทัศน์ด้านหน้านี่ได้ชัดเจนมากขึ้น นี่นะฮะกล้องมองหลังอะไรอย่างพวกนี้พวงมาลัยเนี่ยถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับแต่มันยังไม่เหมือนกับพวกแบบอย่างตัว Ford Raptor อะไรพวกนี้ที่มันเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะหรือว่าอย่าง Everest เนี่ยที่มีตัวระบบถอยถอยช่วยจอดอะไรแบบนี้ตัวนี้คือมันยังไม่มีมาให้แต่พอเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยเนี่ยเรือนไมล์ตรงกลางที่มันเป็นตัวจอเนี่ยมันจะแสดงตัวเซ็นเซอร์หมดเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะฮะถ้าเกิดมันใกล้ตัวอ่าเดี๋ยวลองเอาใกล้ๆซิตี้คันหน้านะ ระบบเบรกมือทำงานเพราะว่าไม่ได้เอา auto brake hold อ่าเอา auto brake hold ออกแล้วอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวลองใกล้ๆคันหน้าดูนะ แต่ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้าเกิดเผลอไปเหยียบคันเร่งเนี่ยตายเลยนะครับอันนี้ต้องดูดีๆอันนี้อันทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะอันนี้อันทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยว่ามันจะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนด้านหน้าอะไรแบบนี้ก็คือพอเวลามันใช้งานคือมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือว่าจะเป็นแบบเนื้อหนังมังสาคือคนเดินผ่านอะไรแบบนี้มันจะแจ้งเตือนแบบนี้บอกหมดนะฮะถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ถอยมันก็ยกเลิกนะครับเพราะมันเป็นถอยหลังมันไม่ได้เดินหน้า อ่า นี่นะฮะ ไม่ได้แบบอืดอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดอย่างบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคือมันก็ต้องเน้นในเรื่องตัวความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะแต่ลองเหยียบนิดนึงนะอ่ะลองเหยียบนิดนึง เนี่ยมันก็ไม่ได้อืดอะไรมากนะครับสมมุติว่าอย่างในกรณีเราอาจจะไปพวกแบบไปทริป หรือว่าขึ้นเขาลงห้วยอะไรแบบนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวแบบอย่าง manual ได้หรือว่าตัว shift up shift down ได้ มันก็จะทำให้การทำงานของตัวรถนี่คือมันง่ายขึ้น อ่าเนี่ยมาเอามาจอดที่เดิม นี่นะฮะ พอเวลาเราเปลี่ยนจาก manual เนี่ย เอาลงมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยแล้วก็ปัดปัดขวาหนึ่งทีมันก็จะเป็นในตัวอักษรที่ขึ้นมาตัว M เราก็ change ขึ้นถ้าเกิดขึ้นเนี่ยไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้าเกิดลงนี่ก็หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่าอะไรอย่างแบบนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นภายในของเจ้า MU-X คันนี้แล้วก็พวกแอร์บงแอร์แบ็กอะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยมันหั่นราคาสำหรับตัวนี้ ก็แสดงว่าต้องถูกมากเลย แล้วก็ต้องเป็นราคาที่หลายคนจับต้องได้ เดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับ MU-X Elegant ตัวนี้พร้อมกันไปครับ จบกันไปหนึ่งคันสำหรับช่วงก่อนปีใหม่นี้ เป็นยังไงกันบ้างครับในคลิปนี้ ชอบอย่างที่อ่านรีวิวให้ดูในคลิปนี้หรือไม่ครับ ถ้าเกิดอยากให้อ่านเพิ่มเติมตรงไหน หรืออยากจะติเตียนอ่านแบบไหนเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ พี่ๆทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีผิดไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย บอกอ่านได้อ่านจะได้ปรับปรุงให้มันพอใจสำหรับคนที่กำลังจะดูคลิปอ่านในตอนนี้ด้วย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน ราคาที่อ่านขายปกติเนี่ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวราคาเนี่ยมันจะประหยัดกว่าป้ายแดงมาประมาณ สามแสนกว่าบาท แต่ถ้าเกิดก่อนสิ้นปี หกเจ็ด นี้นะ สำหรับตัว Elegant คันนี้อันขออย่างเดียวไม่ได้มีกติกาอะไรซับซ้อน ขอให้ดูในคลิปวิดีโอนี้มา อันเอาเนี่ยทิ้งเลย ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าดูคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันลดราคาให้อีกเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เพราะนั้นอย่างแบบนี้คือยอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะ มันได้เป็นล้าน เพราะนั้นตัวนี้เครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ได้เลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ สองหมื่น นะฮะ ประมาณ สองหมื่น มันก็ต้องมาเลือกกันอีกทีว่าจะเอาเป็นแบบ เจ็ดสิบสอง งวด หรือ แปดสิบสี่ งวด แต่ถ้าเกิดอย่างใครผ่อนไหวเนี่ย แต่เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ หรือไม่งั้นเอาแบบนี้ครับ ถ้าเกิดอย่างในกรณีอีกหนึ่งอย่าง นั่นคือการเทิร์นรถ มีรถรุ่นเก่าที่ไม่ได้ใช้ อยากจะเอามาเปลี่ยนเป็นตัวรถครอบครัว หรือเป็นตัวรถปีใหม่ๆแบบนี้ อันยินดีรับเทิร์นทุกรุ่น เน้นย้ำกันสุดท้าย เหลือราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หั่นราคาทิ้งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ๆที่กำลังดูอยู่และสนใจตัวนี้ สามารถโทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาหาอันก็ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ